วันนี้นะครับ แกล้งทำหวานใส่โกรันดีกว่าเพราะว่าโกรันนี่ตั้งแต่เลิกฝึกงานไม่ได้เจอเลยอะเจอปะวะไม่ได้เจอเลยเนาะแต่วันนี้ชวนมาถ่าย
ไม่ได้เจอ
YouTube นะครับแล้วก็แกล้งหวานดีกว่า แล้วให้แบบ กูทำเสียงสองใส่วะล่ะ เหนื่อยไหมครับ เมื่อก่อนนะตอนเจอกูใหม่ๆชอบคุยเสียงสองของกูคุยเสียงสองกูเลยเมื่อก่อนนะไม่สบายหรอครับเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้โอ้โหตึงเลยตึงจัดเดี๋ยวนี้ตึงจัดทักไปเหมือนไม่ตอบแล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่เหรอพี่
โอ้โหเดี๋ยวนี้ตอบช้าผู้หญิงง่ายๆสมมติเขาไปทำหน้าอะไรเงี้ยกูก็ชอบแซวไงหรอจ้ารันไม่ตอบนะจ๊ะแต่ลง story แล้วก็ค่อยตอบมาทีหลังจ้าอะไรเงี้ยทำไมไม่ตอบโทรหาไปอยู่ไหนแล้วครับ โกรันเบอร์อะไรวะ
ฮัลโหลค่ะพี่นิกกี้กลับรถมาแล้วเมื่อกี้หนูเลยโทรมาพี่นิกกี้
แล้วมายังไงครับวันนี้
แท็กซี่ค่ะ
อ๋อแล้วกินกาแฟหรือยังครับ
ยังค่ะ
เดี๋ยวไปกินกาแฟด้วยกันนะครับ
กินค่ะเอาบราวนี่มาให้ด้วยค่ะ
โอเค เคจ้าบ๊ายบาย
ค่ะ
ทำหวานใส่ทำหวานใส่งับเดี๋ยวให้ดูงับใส่กูใหญ่เลยเมื่อก่อนนะกูลงแบบกูป่วยอะไรเงี้ยเป็นไงอยู่ไม่สบายอย่างครับเมื่อก่อนนะ
แล้ว ใช่เหรอพี่ ใช่เหรอ
ใช่ไม่เป็นไรประคองกันไป
ไป
ประคองกันไป
รอเลย
ประคองกันไปประคองกันไปมาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับทำสีผมมาใหม่แล้วเนี่ย ไหนขอชิมบาวนี่ อันนี้นะน้องดื่มเหล้าออกกล้องแล้วนะไลฟ์กินเหล้าโชว์แล้วเนาะรันเนาะ
ไม่ใช่
กระดกเลยเนาะกระดกไอ้นี่เลยนะ ไอ้เขาเรียกอะไรวะเหล้าขาวญี่ปุ่นอะมีเลยอะเชฟ
ไม่ใช่ค่ะ
เทใส่ปากเลยอะ
ไม่ใช่ค่ะหนูลง
คืออะไรนะคืออะไร
ไม่รู้เขาเป็นอุ้ยสวัสดีค่ะ
โชว์เลยนะ ยาย
สวัสดี
พี่ตกใจอะ อยู่ยายเอามาแล้วรัน
อันนี้เสื้อแฟนคลับฝากมาให้ค่ะ
ให้ใครครับ
พี่นิกกี้ของพี่วลิศหนูฝากพี่เคิลไว้แต่ว่า
เฮ้ยมี ปาริสด้วยเหรอ
มีแต่พี่เคิลลืม
รันเปิดให้ดูหน่อยมันได้ไหม เฮ้ยทำไมปาริสได้ของจากแฟนคลับอะ
จริงเหรอ
รันมาเร็วเปิดให้หน่อยป้อนหน่อยดิป้อนหน่อยอันนี้คืออะไร
นี่ บราวนี่ค่ะ
ตอนนี้อะไรคะ
พี่นิกกี้เป็นอะไรเนี่ย
ตอนนี้อะไรคะ
อ่ะค่ะ
รักแร้เปียกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะร้อนค่ะ
เฮ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ
เวอร์และ
แต่ดูหน่อยแฟนคลับให้นะครับโหขอบคุณนะครับ FC นะครับส่งมาให้นะครับโอ้แมนยู ไอ้พอแล้วหมาแล้ว ไม่ใช่ผีนี่หมาเปล่า
ไม่หรอเท่เท่
หมา
หมา
ใช่ใช่ใช่
ล้อกูแล้วช้างคือรันดูออกไอ้รันชอบช้างไอ้ช้างขี่หมาแมนยูเป็นหมาไอ้สัตว์
ร้อน ร้อนแล้วพี่
ไอ้ล้อกูแล้วโห FC แต่ขอบคุณนะครับอุตส่าห์ส่งมานะครับขอบคุณครับโอเควันนี้รันไปกินกาแฟพี่ดูแลพี่ตรงนี้พี่ไม่ค่อยสบาย
อันนี้คืออันนี้
ไม่รู้เลยละตามมาลิศเลยแต่ว่าคิดถึงน้องไงเพราะว่าไม่ได้เจอนานแล้วไง
ใช่ครับ
โอเค
หรือว่าไปไอ้นี่แล้วหรือว่าจะไปนั่งใส่แว่นแล้วก็ไขว่ห้างออกช่องอื่นแล้ว
อีกแล้ว
แสบมาก
ไม่ใช่
รันแสบมากลองเพลงภาษาใต้ดิเพลงไหนพี่อยากทำ
ไม่ได้ท้องไม่ได้ใต้
คงเอ้าไม่ร้องแล้วเห็นไหม
ไม่หนูพูดภาษาใต้ไม่เป็น
เอาไม่อยู่แล้วครับ
เอามาเอามามาอ่ะอ่ะ มา
คงไม่ปือได้
ฮะ
คงไม่ปือไล่ถ้าน้องสาวนั้นจะต้องไปแล้วเหรอ
คงไม่ปื้อได้ถ้าน้องสาวจะต้องไป
คงไม่ปือไล่ถ้าน้องสาวนั้นจะต้องไป อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปซื้อกาแฟกันหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยว ว่าจะไปซื้อของให้พี่เมาส์หน่อยเพราะว่าพี่เมาส์ซื้อบ้านแล้วไงนะครับอ่ะโอเคไปครับ FC โอเคไปกินข้าวกันแล้วเรียนเป็นไงบ้างช่วงนี้เหนื่อยไหม
ก็คิดงานค่ะแล้วก็เตรียมทำวิจัย
ใกล้จบยังครับ
ใกล้แล้วงาม อีกปีหน้าจบแล้วงาม
ครับต้องรอพูดครับจ้ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วจบมาจะทำงานเลยบ้างหรือว่า
ทำเลยงาม
แล้วตอนนี้มีรีวิวเยอะไหม
ก็เยอะ
เอาแล้วไปรีวิวร้านนาฬิกานั่นคือเขาให้ของแล้วป่ะ
ไม่ค่ะไม่
ให้ตังค์เฉย
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ผมก็มีหลอนๆเหมือนกันนะพี่โต้งมีวันนอนอ่ะ หมอปลาพายกระซิบบอกมีผีตามไหมพี่ สองตัว จริงถามพี่โต้งดิ มีวันนึงแม่งหลอนเหมือนกันนะพี่โต้ง พอนอนไม่หลับอ่ะ
ตามเลยเหรอคะพี่โต
เขาบอกตามนะน้องนะ
ตาม
สองตัว
แล้วพี่นิกกี้จะไปสวดมนต์หรือเปล่า
ไม่สวดเลย
อ้า
สวดเดี๋ยวผีมันรู้ว่ากลัวไง
แผ่เมตตาให้เขาสิเขาอาจจะมาขอส่วนบุญไง
แช่งเลย แช่งเลยแช่งไปจำอ่ะ
แผ่เมตตาให้เขา
ก็
ใช่
ไม่ที่เขาบอกว่านี่เขาบอกว่าตัวหนึ่งมาจากต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็มีผ้าพันอ่ะเขาบอกว่าตัวเขาอาจจะเข้าใจผิด ว่าแบบเราอยากให้มาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยมาอีกตัวหนึ่งเป็นผีแบบเป็นคนทำของใส่
อืม
ประมาณนั้นนะมีชุดดำ
โอ้
ยาวเล็บยาว เฮียพูดตลอดนะ
อืม
แต่ว่าพี่เฉยๆแล้วเดี๋ยวนี้ผมกลัวแล้วแต่เขาบอกว่าทำ
เราเคยเจอ
ไม่เขาบอกทำอะไรพี่ไม่ได้ แต่กลายเป็นคนโรคจิต พอถึงบ้านก็แบบอยู่คนเดียวนะ แล้วก็เปิดประตูห้องแม่ อยู่ไหนอะ พี่ทำไง เปิดประตูห้องแม่
คือหาแม่
ไม่หาผีไง
ว่าอยู่ไหนอะนะ
ใช่อ้าวแล้วไงแล้วผมไปอังกฤษแล้วคุณจะฝากซื้ออะไร
ฝากซื้อของค่ะ
ของอะไรขอดู รูปไหม
ยังไม่ได้มีรูปไว้ แต่คิดว่าอยากจะฝากซื้อ
แบรนด์เนมไปแล้ว
เอ่อ
โอยัส
ไม่เอาเดี๋ยวโดนเดี๋ยว ถ้าโกยัสมันจะตังหมดแบบหมดตัว
เอา
เอาของเล็กๆน้อย
ชื่อโกรันก็เลยต้องใช้โกยัสอย่างนี้ ฮะ
ๆไม่ใช่ แบบกระเป๋าหิ้วน่ารักน่ารักแบบอันแบบ โกยัสอะ
แต่ดู รูปแพงกันในโกยัสอ่ะ โอ้ แพงจัง
พี่นิกกี้แพงจังแหม
พี่โตแล้วไง
ตอนพี่นิกกี้เด็กๆพี่นิกกี้ก็ใช้
พาสปอร์ตด้วย
ใช่ เห็นไหมล่ะพี่นิกกี้ก็ใช้ ซื้อหวย
ป้าร้านเขาบอกเขาดวงดีเดี๋ยวก่อนที่เราจะพาเขาไปกินข้าวซื้อหวยก่อนเขาบอกเลขคุณทักษิณแม่งหมดเลย สวัสดีครับพี่ เห็นไหมรันพี่ดังไงบ้างเขารู้จักพี่พี่รู้จักเขาอะ จำไม่ได้ เห็นไหมพี่ดังรันเห็นไหมล่ะ
หนูคนธรรมดาค่ะ
พี่ดังน้อง เอาเร็วซื้อเลขใครดี คุณอุ๊งอิ๊งอายุ37คุณพิธาอายุ42คุณเศรษฐาอายุ61คุณอนุทิน56เอาไง ลุงตู่69 3ชุดนะครับดูนะครับว่าใครจะให้โชคผมนะครับลุงตู่69คุณพิธา42และนะครับคุณเศรษฐา61อ่ะใครให้โชคกูอีก4
พี่ทา
ปีกูเลือกคนนั้นละลุงตู่ลุงตู่ อย่าดราม่านะนี่พูดเล่นนะ
เล่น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 
อันนี้พูดเล่นนะอย่ามาดราม่ากันนะ
บ่นใช้ตังค์
เอางี้ดีกว่า ถ้ากูถูกรางวัลที่1นะเอาไปทัวร์ลงกูเลยนะอันนี้เลยนะกูไม่เคยบอกรักลุงตู่ <laughs> ถ้ากูถูกรางวัลที่1นะกี่ล้านเนี่ย
ยอมโดนเอา
ถ้าคุณเศรษฐาให้30 ล้านนะครับกูจะไปซื้อบ้านแสนสิริ นี่นะฮะถ้าคุณพิธานี่ก็
24พอ
24แล้วก็คุณพิธาก็ว่าไงแล้วก็เชียร์เขาอยู่แล้วส่วน นี่30 ล้านนะครับถ้าให้รางวัลที่1นะครับกูบอกรักผ่านไอจี ลุงโตลุงโตอยู่
อยู่ไม่ไกล
ไม่เอาประวิตรด้วยนะอายุ
เอาประวิตรอีกแล้ว
เอาทุกตำแหน่งนะ
เอามา
เอาไม่ขนาดนั้น สามใบพอแล้ว
พอแล้วพี่สาม
กลัวจะออกอายุใครรู้ไหม คุณชาดา
สามใบพอสามใบพอ
สามใบพอถ้าลุงตู่ไอ้โชคกูอะพาเลยนะมึงเขาออกแล้วอะแต่เขาไปแล้วอะเอาแล้วเล่นหน่อยแล้วลุงโต ลุงโตลุงโตอยู่นะ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
เราร้องไงวะ
ร้องไม่ได้ ร้องได้แค่นี้
พี่ เลขมันเกิดลุงตู่ขายต่อไหมฮะเลขลุงตู่
เอา ค่ะพี่ซื้อต่อ
อุ้ยอย่าเลยตรงนู้นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมได้30
อุ้ย
ล้านพี่
แล้วโอ้แบ่งพี่ใบหนึ่งก็ไม่ได้เนาะพี่ขอถ่ายรูปหน่อย
ไปพี่ไปเลยพี่ไปเลย
ขอถ่ายกับน้องด้วย
น้องนันมาเร็ว
ทำไมตัวจริงหล่อมาก
เหรอ
เอ้าตัวนี้จะแบบว่านิกกี้จะดูไม่หล่อขนาดนี้
รันเป็นไงพี่ อ๋อขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ดีครับ
หล่อ
นี่ครับเป็นไงรัน
ตัวจริงหล่อกว่าใช่ไหมครับ
เป็นไงรันตัวจริง
ใช่
ใช่ตัวจริง
สูงหล่อ
ตัวจริงเขาแอค
หล่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเป็นไงตัวจริงสูงหล่อเป็นไงแล้วคนชอบมา discredit พี่บอกพี่ไม่หล่อ
หนูบอกว่าพี่นิกกี้หล่อตลอดนะ
เร็วยืนยันหน่อย อ๋อดีครับดีครับ กินเหล้ามันเยอะมากไปน้องบ่าวอ่ะวันแรกไปริมช็อตไอ้ เกือบ30,000พาพี่ไปผ่านน่ะเมาแล้วไปเลี้ยงผู้หญิงโต๊ะข้างๆด้วยไปนั่งกินเหล้ากันอย่างนี้ใช่ไหมพี่น้องบ่าวแล้วก็มีแก๊งผู้หญิงที่มาออกรายการไอโอเนี่ยเที่ยวปุ๊บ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 มีผู้หญิงโต๊ะข้างๆมานั่งกันเนี่ยเป็นผู้หญิงล้วนอะแล้วหน้าตาน่ารักอะไอ้บังเอิญจังหวะที่เขาเช็คบิลนะพี่อะเสือกหันพอดีว่าบิลนะมาแล้วก็เวลาเห็นแบบเด็กที่แบบต้องมองบิลแล้วแบบจะจ่ายตังค์อะเมาไงไม่ได้เว้ยเท่าไหร่ 4,000 กว่าบาทแล้วก็พอตอนจ่ายตังค์อะเด็กก็ดีนะเด็กก็ขอบคุณก็อะไรเงี้ยไฟเปิดอะหนีเลยสัตว์
เป็นไงบ้างพี่นิกกี้
นี่ พิธีกรพิธีกร พิธีกรพิธีกรไม่
มหาเศรษฐีนะ
ถ้านี่เดี๋ยวก่อนจบวันนี้เดี๋ยวจะขอของให้โกรันหน่อย1 ชิ้นนะครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอหมอนหน่อยนะครับขอหมอนให้น้องนะครับพี่ต้นครับลูกพี่ นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอหมอนนะครับ ขอหมอนไหมพี่ต้น
ขอบคุณ
เดี๋ยวขอหมอนไว้พี่ต้นเร็วพี่ต้นขอหมอนให้น้องหน่อยนะครับพี่ต้นขอหมอนหน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะ อะไรนะคะ
อ๋อขอถูกยังอุ้ย
ตายแล้ว
แสดงว่า ขอน้อยแสดงว่าอย่างเงี้ยขออย่างอื่นได้ใช่ไหมคะอย่างนี้
แล้วขออย่างอื่นด้วยได้ไหมคะ
โอ้ย โอเคนะครับน่ารักแบบนี้นะครับ FC นะครับเราต้องมาสนับสนุนกันนะครับ
ใช่ค่ะ